มันไม่เมื่อยอันกายเลยแต่มันเมื่อยใจน่ะ
บ่เคยเมื่อยเสียเศร้าเมื่อยจะกี่เมื่อยอยู่
มันเมื่อยกายมันก็ยังดีเด้ แต่มันไอ้เมื่อยใจนี่มัน นอนบ่หลับเลยฮู้บ่
มันเป็นอหย่างชาวบ้านต้องมาคิดกับหมู่เฮาวะ
มันก็เป็นสุบานแล้วชีวิตเขา
ฮะ มันเป็นอหย่างก็ต้องมาคิดกับเฮาวะ
จักแหล้ว
ก็ดีแล้วล่ะเขากันเขาบอก
เคยไปนึ่งข้าวให้ข้อยกินจักเทื่อบ่
เออนั่นแหละเคยไปดำนาเคยไปวานปุ๋ยเคยไปซอยกูบ่
โอ้ ข้อยไปซ้ำเขาเอ้ย กูซอยมึงแน่
เออ เออใช่ไหมเออ แค่นี้เนาะ
บ่โอ้ยมึงคืออยากขยันแท้มื้อนี้เพิ่นว่า อีหยังมื้อนี้ข้อยเฮ็ดมาตั้งแต่อาทิตย์แล้วแหมเขาว่าจังซี่
ยามแรงมา ยามแรงมากินเหล้าปั๊บเขาว่าจ้อยกินเหล้าแล้วเออ
มันเป็นสั่นเหรอโอ้ย ขี้ปากคน
บ้านม่วงติ
กับบ้านม่วงไงแหละบ่มีบ้านไผดอก
บ้านม่วงอีกแล้ว
บ้านเฮานี่แหละ
ว่านี่คือเดี๋ยวกับผมว่าในกันเราเรือเมื่อคืนนี่บันเทิงเมื่อคืนนี่
บ้านไม่ใหญ่
กลับมาหอด
อาเตะ
กลับมาออกจากเถียงไปปุ๊บ
คอยไปซ้ำเขาปุ๊บอันไม่ใหญ่เลี้ยงเนาะเราไปซ้ำเขาคือกัน
ยายแหวน สั่งเขาเลยว่ะ
บัดนี้เรากลับมาก่อน บัดนี้
เขาซอย
คอยซ้ำเขาแล้วคอยมีหยามีหยังมา
ว่า
ลาเอ้ยมาถอนก่อนเพิ่นว่า
แต่ลูกกู ว่าแต่ลูกกูบ่ดีจังซั่นจังซี่ทั้งพ่อทั้งลูกว่าซั่น
ไม่ใหญ่เลี้ยงเลย ถอนถอนถอนเนาะถอน บ่แม่ผมบ่มีเงิน
เรื่องนะ
เออมาเดี๋ยวกูเล่นให้มึงกินเพิ่นว่าอันไม่ใหญ่เลี้ยงอันที่ขายก๋วยเตี๋ยวน่ะ
พูด พูดเด้
เออ
โอ้
เออ
เฮ้ย
อ๋อ
อย่าเพิ่มว่าเพิ่ม ฟังกัน
บัดนี้มาผิดกับบ้านม่วงนั่นแหละบ้านม่วงก็ยัง
ให้หูกูฟังกันหูเนี่ย ทั้ง
มีแต่ว่าถาจะบอกพืชพ้นเว้ย
บ่ได้พื้นคน
ให้ฟังกันเลยมองกู
โอ้
บ่เอิ้นกินเหล้าเอิ้นกิน
บ่แล้ว
ข้าวนำ มีแต่เว้าพื้น
ว่าพื้นอย่างเดียว
มีแต่ว่าเรากินเหล้าติ
นี่ไปนี่ตะวันก็บอกแล้วนี่
บ่สั่ง
เขาก็
ฟังรถดิ
หัวเนาะ
บอกเขาไปหอดปุ๊บเขาเข้าร้านเป๊กๆเราไปนั่งซื้อเรากินนั่งบอกโสกันเรื่องเมา
เออ
พอน่าเอิ้นกินข้าวเอิ้นกินเหล้าเพราะว่าแน่เนาะ เพราะว่าน่าเอมันคือกินได้เหล้าแท้ว่าติ <laughs> บ้านม่วง
ไป
ไปโทษบ้านม่วงเขาอีกแล้วเขาสิว่า
บ้านลุงดำเนาะ เสาแรงเนาะคอยสิเขาคอยกินแค่เอาตอนเช้าแป๊กหนึ่งตอนแรงแป๊กหนึ่ง
พอกูก็เมาอยู่แต่ว่า
มึงไปกินแต่เราอย่างเดียวตีเพิ่นว่าเอ้า
พอกูเมาคือกูนี่แหละแต่ว่า
คอยกินเนี่ยบ่ถึง 5 นาทีดอกผมไปเฮ็ดงานแต่
เขาก็เลี้ยงลูกเมียมาทุกคนนั่นแหละ ก็สอนลูก
จักชั่วโมงเจ้าไปเบิ่งข่อยได้บ่
อีเพี้ยมันก็จบปริญญาไปเลยแหละ
อืม
แหม
สั่งเลยโอ้
กูซื้อให้ซื้อหน้าซื้อ
จังซี่เด้อ
เดียวเลยแหละ
พอ
อาจารย์ถึงว่าเลื่อนพวกเขาตอกหยังทิ่มเลย
พอเมาไปหากูปั๊บ มันได้ว่าพอมา
ไอ้เหี้ย
ตอนอันตอนที่ว่า
วุ่นวี่วุ่นวายชีวิต
บ่ฟัง ตอนที่ว่า อีเพียวแล้วเปลือยแม่นบ่ ตอนให้กูเห็นบ่
กูอยากที่บอกเอาชีวิตให้มันรอดกับของก่อนค่อยมาว่าคนอื่นไง
มึงกูไข่เอา ฮะ
ฮะ
มึงกูผู้ใด
เฮ้ย
กูก็ข่อยนี่แหละ เดี๋ยวกูก็มึงดอก
มีแต่มึงกับกู <laughs> ว่าเอาอันนั้นเล่นให้ตีนะ
เนาะนั่งรอตั้งโดนแล้วแหม
มันยกเลยเห็นน้ำมึง น้ำมาเพีย
ยุค
โอ้ ต้องหาแนวถอนอีกแล้วมื้อนี้
นี่แหละ
ว่าพอมันตัวไอ้
บ่ได้
บ่ได้
เขาบอกมาเนี่ย
ใหญ่
อิหยัง
ว่าพ่อกูบาแสบอ่ะ
อิหยัง
นะ
เว้ามา
เข้าบ้านก็ได้ดอกยายก็ย่าน มันสิลาม มากกว่าบ่ค่อยเบิดนะ
เจ้าบ่ต้องญาติดอกเจ้าอย่าเข้าเฮือนข่อยคันเจ้าญาตินะ
พอกูเมาพอกูสากไว้ปะเนี่ยเต็มตีนเลยพอกูว่าพ่อกูนี่สูงสุดยอดเลย
กูผู้ใดล่ะ
พ่อข่อยก็ได้ สุดยอดเลย
โอ้ยเราเฮ็ดเต็มที่เนาะ
เต็มที่แล้ว
มันมีแต่
แต่เราเมาซื้อเลยว่า
อาแม่นแม่น มันมีแต่แม่เจ้าแหละ
แหม่มันมีดอก แม่ข่อยก็เข้ากันนะแต่ว่า
ไปด่าฮอดมองเห็นงานแหม
ด่าตัวเมาเนาะ
ด่าผู้ใด
เอ้า เราเฮ็ดงานแล้วเราไปกิน
เอาตีแม่น
อืม
ก็ที่ให้อยู่กับเพิ่นที่กันโอ้ยบ่ต้องห่วงหรอกเรื่องที่
เขาเฮ็ดงานแล้วเขาถึงได้กิน
จัดการเอาเอง
เราเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วเราถึงได้กิน
อืมแม่นอยู่
แม่นเขาบอก
บัดนี้ไอ้ใหญ่นี่ไปค้ำเอวล็อกก๊อกว่า ไปด่า
ก็จะสั่นล่ะมันค่อยเอาอยู่
ลุงบื้อเนาะ
เอาอยู่
บอก
มันจะสั่นล่ะมันค่อยอยู่กันได้
ป้า เนาะ
ผมเอาอยู่
เพราะว่าเขา
เออมันสั่นมันเอาอยู่
เอิ้นเขาป้าเนาะ
ผมเอาอยู่
ป้า
เจ้าบ่ฮู้หรอกพญาศาสตร์เจ้าบ่ฮู้หรอกเจ้า
นี่
คันมีสีเอาพญามันบ่อยู่กับไปปิวไว้จังซั่นแม่นบ่
เราบ่ไปดอกแต่เราสิกินอยู่ข่อย
โอ้เอาคันเอาบ่อยู่นี่ก็เป็นไปคือพญาวันคือกันเอาบ่ต้องเอาอยู่ เอาคนน่ะ คนมันมีต่างประเภทเด้ ต้องใส่ไม้แข็งไม้อ่อน
แน่
มันต้องด่ามันต้อง เว้ามันก็สิฮู้
อันนี้
บางคนนี่เว้าคำเดียวก็ฮู้
อันนี้ก็บ่เถียงมันคือกัน
ก็บ่เถียงดอกก็บ่อยากเถียงดอก
เพราะว่า
แต่ก็สงสารลุงบื้อ
พญาวันนี่ปล่อยไปแล้วนี่เขาปล่อยไปเลยเขาบอกอันเขาบอกแล้วมันอันนี้แล้วแต่ว่าเรียบ
ยายสีนี่ยายสีนี่อ่อน
อ่อนโพด
อ่อน
นี่
อันนี้ไม่แข็งยายแหวนนี่บ่ได้
โอ้ยสุดยอด
ค้อน ฟาดนี่แหละ
เออ
บ่ฮู้เรื่องไง
อืม
ฮะ
เราเป็นคนนะ
เจ้า
มันก็อยู่ที่คนผู้ชายคือกัน
รักถ่ายคลิปกูอีกแล้ว
มันอยู่ที่ผู้ชายคือกันผู้ชายแข็งเขาก็แข็งได้
เอาอีกแล้ว รักถ่ายคลิปกูเรื่อง TikTok อยู่แล้ว ไอ้ลูกสาวอันเขาเห็นเลยเขาด่า
เบิ่ง เบิ่งวัยรุ่นบ้านม่วงปรึกษา เรื่อง <laughs> ปรึกษากันเรื่องอันชาวบ้านเว้าพื้น
บอกเลยว่าเลยเขาบอกสิแหละบาดมองเอ้ยอย่าว่าพื้นกันหลาย
อย่าไปโพสต์มันจะเป็นประเด็นเชี่ยนี่นะ
ลงเลย งานเขาแล้ว
งาน
โอ้ย
หลักฐาน
เจ้าบ่นี่ถือของข่อยบ่ได้ฮู้
มันบ่แม่นดอกข่อยสั่ง เพราะว่าเวลาเฮาเฮ็ดเนี่ย เขาบ่ได้งึดแหม
เขาบ่เคยดอก
เออ
เขามาเงิดตอนใด
เฮามานั่งสิปุ๊บเนี่ยเขางึด
เขาเงิดเลย
ไปฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้
สบายแท้กูคือมาตั้งตัดยงตัดหยาไปให้ไปหน้าหมูสูงนั่งกินเหล้าอ่ะหมูนี่
เออ
บ่ดีจังซั่น
อันเฮาเฮ็ดบ่แล้วเฮาสิมานั่งกินเฮ็ดหยังเนาะ
เจ้าเบิ่งติ ทีมงานของข่อยดอก บ่แม่นทีมงานข่อยดอกคือว่าพี่ๆน้องๆที่ซอยกันอยู่พุ่น5
ทีมงานคุณภาพ
โมงเลิกงานพากันนั่งกินเหล้าผู้ใหญ่บ้านถือปืนไป <laughs> โอ้เห็นเงิน
เงียบ
ประเดี๋ยวมันมาเสียอันบอกอิหยังก็บอกลั่นบอกลั่นมาบิดมอเตอร์ไซค์ใส่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านแหมนั่นตี บอกลั่นเด้
ลั่นตลอด
เออ
บ่ลั่นเฮ็ดอยู่บ่ลั่นเฮ็ด
ป๋าเจ้าถามว่า จนคอยดังเนาะ
บ่ลั่นบ่เคย เป็นคนเห็นนะ
เอารถบักโดงมา